กราบสวัสดีทุกคนครับ พบกันอีกครั้งกับ Likeเหตุ Stadium เช่นเคยครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปชมฟอร์มก่อนแข่งนะครับผมสำหรับไทยลีกหนึ่งนะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้วครับสำหรับไทยลีก สอง ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ สิบ นะครับผมก่อนอื่นนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตตารางคะแนนใหม่ล่าสุดนะครับก็มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้เลยครับผม อันดับแรกนะครับเมื่อเราเข้ามาในคลิปแล้วนะครับผมก็กดไปที่ช่อง Likeเหตุ Stadium นะครับผม เราจะมาถึงหน้านี้ก็กดไปที่วิดีโอครับแล้วก็จะมาพบกับการอัปเดตตารางคะแนนใหม่ๆนะครับผม ซึ่งคลิปใหม่ๆ ก็จะมาโผล่มาข้างบนนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาชมฟอร์มก่อนแข่งของไทยลีกหนึ่งกันก่อนเลยครับผม สัปดาห์นี้ก็จะเป็น week ที่เก้าทับสามสิบนะครับผม เริ่มด้วยคู่วันเสาร์ครับ คู่แรกครับ นครราชสีมามาสด้า FC จะพบกับสมุทรปราการซิตี้ครับผมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ ชนะไปเพียง หนึ่ง นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ครับผม นัดล่าสุดบุกไปพ่ายบุรีรัมย์สองประตูต่อศูนย์ครับผม ส่วนทีมมาเยือนครับสมุทรปราการซิตี้อยู่อันดับ แปด ยังไม่ชนะใครนะผม เสมอไป สาม และแพ้ไป สอง ครับ ล่าสุดเสมอกับการท่าเรือ FC ไป สอง ประตูต่อ สอง ครับผมคู่ถัดมาครับชลบุรี FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับผม เจ้าบ้านครับอยู่อันดับ เจ็ด ครับผม ชนะไป สอง นัดและแพ้ไป สาม นัดครับผม ผลงานนัดล่าสุดครับบุกไปพ่ายแบงคอกยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทีมมาเยือนครับอยู่อันดับ สิบหก ครับผม ชนะไปเพียง หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านพ่ายพีทีประจวบ FC ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง คู่ถัดมาครับเมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับโปลิสเทโร FC ผลงานทีมเจ้าบ้านครับ ห้า นัดหลังสุดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สอง นัดและชนะ สอง นัดครับผม ผลงานนัดล่าสุดบุกไปชนะเชียงรายยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่ เก้า แพ้ไป หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดและก็ชนะ สอง นัดครับผม ผลงานนัดล่าสุดเสมอกับราชบุรีมิตรผล FC ไป สอง ประตูต่อ สอง คู่ถัดมาครับเชียงรายยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่ สาม ครับแพ้ไป สอง นัดและเสมอไป สาม นัด ผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านพ่ายเมืองทองยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่ สิบห้า ครับผม ห้า นัดหลังสุด ชนะเพียง หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สาม นัดครับผม ส่วนผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะหนองบัวพิชยะ FC ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โดยคู่ถัดมาครับจะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ คู่แรกครับราชบุรีมิตรผล FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับ สิบ ครับ ชนะเพียง หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดและแพ้ สอง นัดครับผม ผลงานนัดล่าสุดครับ เปิดบ้านพ่ายแบงคอกยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่ หนึ่ง ครับ ห้า นัดหลังสุดแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง นัดและชนะไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดครับ เปิดบ้านชนะนครราชสีมามาสด้า FC ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ถัดมาครับการท่าเรือ FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนพีทีประจวบ FC ครับผม ทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่ หก ครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับเสมอไป หนึ่ง นัดชนะ สอง นัดและแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุด เสมอกับสมุทรปราการซิตี้ไปสองประตูต่อสองส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดผลงานห้านัดหลังสุดครับเสมอหนึ่งนัดชนะสองนัดและแพ้ไปสองนัดเช่นกันครับผม นัดล่าสุดครับบุกไปชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาครับหนองบัวพิชยะ FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี FC ครับผม ทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่สิบสามครับผลงานห้านัดหลังสุดชนะไปเพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามครับผม ส่วนนัดล่าสุดครับบุกไปพ่ายขอนแก่นยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่สิบสี่ผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะไปเพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัดเช่นกันครับผมผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านพ่าย บี จี ปทุมไปศูนย์ประตูต่อสองและคู่สุดท้ายครับ พี ที ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนแบงคอกยูไนเต็ดครับผม ผลงานห้านัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับแพ้ไปสองนัดชนะไปสามนัดผลงานนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะสุพรรณบุรี FC ไปศูนย์ประตูต่อสองส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่สองครับห้านัดหลังสุดโชว์ผลงานสวยหรูชนะรวดและนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะชลบุรี FC ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดูไทยลีกสองกันบ้างครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นวีคที่ สิบทับสามสิบสี่ ครับผมประจำวันเสาร์ครับคู่แรกครับขอนแก่น FC ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนลำปาง FC ทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับสิบสองผลงานห้านัดหลังสุดครับเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดและชนะสองนัดครับผม ผลงานนัดล่าสุดครับเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดไปสามประตูต่อสาม ส่วนทีมผู้มาเยือนครับอันดับที่หกครับผลงานห้านัดหลังสุดครับเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดและชนะสามนัดส่วนผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะอยุธยายูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาครับขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนแกละนองยูไนเต็ดครับผม ทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดผลงานห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครครับเสมอสองนัดและแพ้ไปถึงสามนัดครับผม ส่วนนัดล่าสุดครับเสมอกับขอนแก่น FC ไปสามประตูต่อสามส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปสองนัด ส่วนผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านพ่ายชัยนาทฮอนบิลไปสามประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาครับเกษตรศาสตร์ FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนครปฐมยูไนเต็ดครับผมทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่สิบสี่ครับผลงานห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัดครับผมโดยนัดล่าสุดครับบุกไปพ่ายตราด FC ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับอยู่อันดับที่สิบสามครับยังไม่ชนะใครครับผมแพ้ไปสองนัดและเสมอสามนัดครับผมโดยผลงานนัดล่าสุดครับเสมอกับคัสตอมลาดกระบังไปสี่ประตูต่อสี่ คู่ถัดมาครับสุโขทัย FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนราชนาวี FC ทีมเจ้าบ้านอันดับสามครับผลงานห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครครับเสมอไปสามนัดและเอาชนะไปได้สองนัดโดยผลงานนัดล่าสุดครับบุกไปชนะแพร่ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองส่วนทีมเจ้าบ้านครับทีมท้ายตารางครับอันดับสิบแปด ผลงานห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครครับผมเสมอไปสองนัดและแพ้ไปถึงสามนัด และนัดล่าสุดครับเปิดบ้านพ่าย อุดร FC ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับคัสตอมลาดกระบังจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตราด FC ทีมเจ้าบ้านครับอันดับแปดครับผลงานห้านัดหลังสุดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดและชนะสองนัดครับผม โดยนัดล่าสุดครับเสมอกับนครปฐมไป สี่ ประตูต่อสี่ ทีมผู้มาเยือนครับทีมอันดับหนึ่งครับผม ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับเอาชนะมา ห้า นัดต่อเนื่องครับผม โดยผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเกษตรศาสตร์ FC ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และคู่ถัดมาครับจะเป็นประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ครับ คู่แรกครับอยุธยายูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนสโมสร ราชประชา ทีมเจ้าบ้านครับอันดับ สิบหก ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สาม นัดครับผม โดยผลงานนัดล่าสุดครับบุกไปพ่ายลำปาง FC ไป สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับทีมอันดับ สิบห้า ครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครแพ้ไป หนึ่ง นัดและเสมอไป สี่ นัด โดยนัดล่าสุดครับเสมอกับระยอง FC ไป สาม ประตูต่อสาม คู่ถัดมาครับเชียงใหม่ FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิล ทีมเจ้าบ้านครับทีมอันดับ เก้า ครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไปถึง สาม นัด โดยผลงานนัดล่าสุดครับบุกไปพ่ายลำพูนวอริเออร์ไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับทีมอันดับ เจ็ด ครับผลงาน ห้า นัดหลังสุดแพ้ไป หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและชนะ สาม นัด โดยผลงานนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะแกนอันดามันระนองไป สาม ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาครับอุดร FC จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของระยอง FC ครับผมทีมเจ้าบ้านครับอันดับ สี่ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับเสมอไป หนึ่ง นัดแพ้ หนึ่ง นัดและก็ชนะไปถึง สาม นัดครับผม โดยนัดล่าสุดครับบุกไปชนะ ราชนาวี FC ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมผู้มาเยือนครับทีมอันดับ สิบ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ เสมอ หนึ่ง นัดชนะ สอง นัดและแพ้ไป สอง นัด โดยผลงานนัดล่าสุดครับเสมอกับสโมสรฟุตบอลราชประชาไป สาม ประตูต่อสาม และปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายครับลำพูนวอริเออร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ด ทีมเจ้าบ้านครับทีมอันดับ ห้า ครับผลงาน ห้า นัดหลังสุด แพ้ไป สอง นัด ชนะไป สาม นัด โดยผลงานนัดล่าสุดครับบุกไปชนะเชียงใหม่ FC ไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับทีมอันดับ สอง ครับผมผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับแพ้ไป หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและชนะไป สาม นัดครับผมโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านพ่ายสุโขทัย FC ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟอร์มของแต่ละทีมทั้งไทยลีกหนึ่งและลีกสองนะครับผม สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็เดินทางมาถึง week ที่ เก้า แล้วสำหรับไทยลีกหนึ่งครับสำหรับไทยลีกสองก็มาถึง week ที่ สิบ แล้วครับผม ท่านผู้ชมคิดเห็นกันประการใดครับสำหรับผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับผมคิดว่าทีมไหนจะ win ทีมไหนจะ fail ครับผมก็ ส่งคอมเมนต์ลงเข้ามาได้นะครับผม และสุดท้ายนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปต่อไปนะครับผม และการค้นหาอัปเดตคลิปล่าสุดนะครับผมก็ง่ายๆเช่นเคยครับผมเพียงแค่จิ้มไปที่ ช่อง LikeเหตุStadium ครับผมจากนั้นจิ้มไปที่วิดีโอนะครับผม แล้วก็จะพาทุกคนไปพบกับ อัปเดตตารางใหม่ๆล่าสุดนะครับผมที่ คลิปผมได้ลงเอาไว้นะครับผมโดยคลิปล่าสุดก็จะอยู่บนสุดเลยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทีมที่คนเชียร์สมหวังกันทุกทีมนะครับผม สำหรับคู่ที่น่าสนใจใน week นี้นะครับผมก็คงหนีไม่พ้น บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนแบงคอกยูไนเต็ดนะครับผม โดยทีมเจ้าบ้านครับ บี จี อยู่อันดับ สี่ และทีมผู้มาเยือนแบงคอกอยู่อันดับ สอง ซึ่งแบงคอกครับโชว์ฟอร์มสวยหรูมากนะผม คะแนนเข้ามาเท่ากับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ สิบเก้า คะแนนแล้วผมต่างกันแค่ประตูได้เสียนะครับผม เรามาดูกันว่า บี จี ปทุมครับจะดับความร้อนแรงของแบงคอกได้หรือเปล่าครับผม สำหรับคู่นี้ครับผมให้เสมอแบบมีสกอร์ครับ น่าจะราวๆ ไม่ หนึ่งหนึ่ง ก็ สองสอง เอาเป็น สองสอง แล้วกันครับผม สำหรับท่านผู้ชมครับคิดว่าเท่าไหร่ครับลองทายคู่นี้กันมานะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณคนที่กด Subscribe กดไลค์มาให้ด้วยนะครับผม ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ